ขอโทษครับ ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆครับ
ใจเจ็บ
ขอโทษขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษครับผม
อันนี้เป็นแล้วพี่อันนี้เป็นหนักแล้ว
เอ้า
จะรับผิดชอบยังไงครับ นี่คุณมี Prudential หรือเปล่า แต่ผมมีครับ เลยสุขภาพดี
ไปละ
ครับน้ำปิงนภัสกรครับ
เย้ ลำโพงอย่าแกล้งไปอย่าแกล้งสิอย่าแกล้งสิ
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ
<laughs> วันนี้น้องๆน่ารักไหมคะ